ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เอาแล้วสภานิสิตจุฬาเชิญศาสตราจารย์ดรจิรนิติ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อธิบายแนวการสอนนะครับ กรณียุบพรรคก้าวไกลนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า สิบสี่ สิงหาคมนี้นะครับ สภานิสิตจุฬาเนี่ยเชิญศาสตราจารย์พิเศษ ดรจิระนิหวนนท์นะครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและอาจารย์พิเศษคณะนิติศาสตร์ เข้าอธิบายแนวทางในการจัดการเรียนการสอน เพื่อรักษามาตรฐานการศึกษาของนิสิตจุฬาก็ต้องบอกก่อนนะครับ เป็นการเชิญ แต่ไม่แน่ใจว่าจะกล้ามาหรือเปล่า หรือจะมาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ สภานิสิตจุฬาเชิญศาสตราจารย์ดรจิระ นิตินะครับ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอธิบายนะครับ แนวทางการเรียนการสอนในหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต กรณียุบพรรคก้าวไกลชี้เพื่อเป็นการรักษามาตรฐานในการศึกษา เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้เผยแพร่หนังสือเชิญศาสตราจารย์พิเศษดรจิระนิตินะครับหวานนท์ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและอาจารย์พิเศษคณะนิติศาสตร์เข้าอธิบายแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต คณะนิติศาสตร์ความว่าตามที่ท่านในฐานะเป็นหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้ยุบพรรคก้าวไกลพร้อมทั้งตัดสิทธิทางการเมืองของคณะกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีข้อกังวลต่อคำวินิจฉัยของท่านสองประเด็นดังนี้ หนึ่ง การละเลยความสำคัญของขบวนการวิธีการพิจารณาความในกรณีนี้การเสนอคดีต่อศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคการเมืองต้องดำเนินการตามขั้นตอนที่พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองและระเบียบของคณะกรรมการการเลือกตั้งพศสองห้าหกหกกำหนดไว้การยื่นคำร้องคดีนี้จึงอาจไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งจากคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ละเลยขบวนการดังกล่าว สอง การใช้อำนาจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญตัดสินโทษยุบพรรคการเมืองด้วยพรรคการเมืองเป็นสถาบันทางการเมืองหนึ่งที่สำคัญในการปกครองระบอบประชาธิปไตยซึ่งเข้าสู่อำนาจผ่านการเลือกตั้งเพื่อผลักดันนโยบายและความต้องการของประชาชนการยุบพรรคการเมืองจึงเป็นมาตรการที่ทำลายตัวกลางเชื่อมโยงระหว่างรัฐกับประชาชนและโทษการยุบพรรคการเมืองจึงยิ่งต้องใช้ความระมัดระวังอดทนอดกลั้นได้สัดส่วนและเป็นมาตรการสุดท้ายเมื่อไม่มีทางเลือกอื่นในระบอบประชาธิปไตยซึ่งในกรณีคำวินิจฉัยของท่านเป็นที่น่าสงสัยว่าถูกต้องตามหลักการนี้หรือไม่ จึงขอเรียนเชิญท่านในฐานะหนึ่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญซึ่งปฏิบัติหน้าที่เป็นอาจารย์สอนพิเศษสังกัดนะครับคณะนิติศาสตร์เข้าชี้แจงข้อเท็จจริงในกรณีดังกล่าวและชี้แจงแนวทางในการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตคณะนิติศาสตร์ในวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาเนื่องจากสภานิติ สภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมีความกังวลอย่างยิ่งต่อความถูกต้องเชิงวิชาการ การจัดการเรียนการสอนของท่านภายใต้หลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิต อันเป็นนะครับเหตุมาจากการใช้อำนาจตุลาการศาลรัฐธรรมนูญที่สอบขัดต่อหลักการนะครับนิติรัฐและนิติธรรม ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อมาตรฐานการศึกษาของนิสิตนะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้ในปัจจุบันและในอนาคตจึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบจะขอบคุณอย่างยิ่งเอาละครับ งานนี้บอกได้เลยครับว่านะครับมีการใช้วิธีแบบนี้เลยครับ ก็อย่างที่บอกว่าต้องอธิบายกับสังคมให้ได้ยังไงล่ะครับ และที่สำคัญวันนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเรียนเชิญแบบนี้จะมาหรือเปล่า แต่เห็นได้ข่าวตามข่าวที่ลงนะครับ ว่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ แต่ตามข่าวที่ลงว่านะไม่เข้ามาสอนแล้วหนึ่งคราบนะครับหรือหนึ่งครั้งนะครับ และครั้งนี้นะครับก็มีการใช้หนังสือเป็นการออกหนังสือเชิญเลยครับ ออกหนังสือเชิญแบบนี้จะกล้ามาหรือเปล่า แล้วกล้ามาตอบนักศึกษาหรือเปล่า เพราะว่าวันนี้อย่าลืมนะครับ บนศาลรัฐธรรมนูญไม่มีใครพูดอะไรได้ ได้แต่นั่งฟัง แต่วันนี้ถ้าสภานิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยแล้วมาตอบจะต้องมีการโต้ มีการถาม มีการแย้ง ดูซิว่าจะเป็นยังไง งานนี้ผมบอกเลยครับว่าทำอะไรไว้ก็รับผลตามนั้นครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ